หยุดปล่อยให้โครงการหลุดมือ เพียงเพราะลูกค้าไม่มีงบก้อนใหญ่ วันนี้ Elid Vision จะเปลี่ยนระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียนที่ดูเอื้อมถึงยาก ให้กลายเป็นระบบเช่ารายปี ที่บริษัทรปภทุกที่นำไปปิดการขายได้ทันที วันนี้ทีมงานของเราอยู่ที่หมู่บ้าน Land and House ขอขอบคุณบริษัทรักษาความปลอดภัย Arista Inter จำกัด ที่ให้ Elid Vision เข้าไปติดตั้งระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียนแบบเช่ารายปี เพื่อส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกบ้าน โครงการเข้าถึงระบบกล้องอ่านป้ายทะเบียนได้ทันที โดยไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งรวมไปถึงการดูแลรักษา อัปเดตซอฟต์แวร์ และการซ่อมบำรุงตลอดอายุสัญญา ช่วยลดภาระงบประมาณของนิติบุคคล และลดความกังวลเรื่องอุปกรณ์เสื่อมสภาพในระยะยาวได้เป็นอย่างดี ยกระดับความไวด้วยกล้อง LPR และไม้กั้นที่ทำงานประสานกันแบบเรียลไทม์เปิดปิดแม่นยำ ไม่ว่าจะกลางคืนที่มืดสนิทระบบก็อ่านป้ายทะเบียนได้ไวใน 1-2 วิ ค้นหาย้อนหลังได้ละเอียดทั้งเลขทะเบียน สีรถ ไปจนถึงยี่ห้อ ที่สำคัญจัดการลูกบ้านค้างค่าส่วนกลางหรือรถแบ็คลิสต์ได้ทันที จุดเด่นที่สุดคือ คีย์ครั้งเดียว จบทุกจุดข้อมูล sync หากันทั้งโครงการอัตโนมัติ ไม่ต้องเสียเวลาลงทะเบียนซ้ำซ้อน ช่วยให้การจัดการรถจำนวนมากกลายเป็นเรื่องง่ายและแม่นยำ เหนือกว่าด้วยระบบ Guest Gate เปลี่ยนการจดแบบเดิมๆ เป็นดิจิทัล ที่ทำงานคู่กับกล้อง LPR ลดความผิดพลาดในการคีย์ข้อมูล รองรับทั้ง e-stamp ออนไลน์ และการลงทะเบียนล่วงหน้าจากลูกบ้าน ข้อมูลทั้งหมดจะถูกสรุปเป็นแดชบอร์ดสวยงาม ตรวจสอบสถานะรถเข้าออกได้แบบวินาทีต่อวินาที ช่วยให้บริษัทรปภทำรายงานสรุปส่งโครงการได้ง่ายขึ้น ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น และสร้างความเชื่อมั่นให้กับโครงการได้อย่างมาก มาผสานเทคโนโลยีและงานบริการ เพื่อก้าวสู่การเป็น Smart Security ไปด้วยกัน สนใจรับสิทธิ์พาร์ทเนอร์ราคาพิเศษ ติดต่อเราได้ทันที พร้อมร่วมเป็นพันธมิตรกับบริษัทรปภทั่วประเทศ พร้อมข้อเสนอราคาพิเศษ เพื่อให้คุณนำไปต่อยอดธุรกิจ และเพิ่มโอกาสในการปิดการขายโครงการได้ง่ายขึ้น